สวนชูวิทย์เนี่ยมันเป็นที่สาธารณะภายใต้การดูแลของกทมหรือไม่แล้วก็ทางด้านของคุณชัชชาติก็บอกว่าไม่ได้เป็นสวนสาธารณะ ตามกฎหมายที่ผ่านมาสรุปภาษาชาวบ้านคือที่ดินเนี่ยยังเป็นของชูวิทย์ถามว่าก่อนที่คุณชัชชาติจะให้สัมภาษณ์สื่อแบบนั้นน่ะคุณชัชชาติเนี่ยได้ปรึกษานิติกรกทมหรือฝ่ายกฎหมายหรือยัง เมื่อที่ดินตกเป็นที่สาธารณสมบัติแผ่นดินแล้วผู้ยกให้จะทำหนังสือยกเลิกการยกให้เพื่อที่จะให้ที่ดินนั้นกลับคืนมาเป็นของผู้ยกให้ไม่ได้ที่คุณศรีสุวรรณได้ไปร้องให้ทางผู้ว่ากทมคุณชัชชาติได้พิจารณาว่าตกลงเนี่ยนะฮะสวนชูวิทย์เนี่ยมันเป็นที่สาธารณะภายใต้การดูแลของกทมหรือไม่นะครับแล้วก็ทางด้านของคุณชัชชาติก็บอกว่าไม่ได้เป็นสวนสาธารณะ
ครับ
เหมือนกับเป็นของเอกชน
เป็นของเอกชนเขายังจ่ายยังเสียภาษีอยู่
เมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมฮะ นักกฎหมายมหาชนอาจารย์ณัฐวงษ์เนียมนะครับได้พูดถึงเรื่องที่คุณศรีสุวรรณไปขอความชัดเจนจากผู้ว่าชัชชาติและผู้ว่าชัชชาติได้บอกแบบนั้นนะครับอาจารย์ณัฐเนี่ยเขายกคำพิพากษาศาลฎีกาที่26ที่264/2555 วินิจฉัยไว้เป็นบรรทัดฐานตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 11,089/2556 เมื่อที่ดินตกเป็นที่สาธารณสมบัติแผ่นดินแล้วผู้ยกให้จะทำหนังสือยกเลิกการยกให้ นะครับเพื่อที่จะให้ที่ดินนั้นกลับคืนมาเป็นของผู้ยกให้ไม่ได้ นะครับ
อืม
การที่ชูวิทย์มีเจตนาอุทิศที่ดินให้เป็นที่ดินสาธารณสมบัติของแผ่นดินในคดีรื้อบาเบียโดยนายชูวิทย์สร้างสวนชูวิทย์เพื่อให้ประชาชน ออกกำลังกายพักผ่อนหย่อนใจเพื่อให้ศาลฎีกาลงโทษสถานเบาวิธีการอุทิศที่ดินเพื่อให้เป็นที่ดินสาธารณสมบัติของแผ่นดินประเภทที่ประชาชนใช้ร่วมกันตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1304 วงเล็บ 2 จะด้วยวาจาหรือเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรยื่นต่อศาลถือเป็นการอุทิศที่ดินให้เป็นที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินสมบูรณ์แล้วตกเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินเมื่อการอุทิศที่ดินให้เป็นประโยชน์สาธารณะแม้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ตามความประสงค์ของผู้อุทิศหรือใช้ประโยชน์ไม่ได้ที่ดินนั้นยังคงสภาพเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินมีแนวคำพิพากษาศาลฎีกาตัดสินไว้เป็นบรรทัดฐานชัดเจนนะฮะแล้วอาจารย์ณัฐก็ อาจารย์ณัฐวุฒิ ก็ได้พูดถึงคุณชัชชาติ ว่าที่คุณชัชชาติให้สัมภาษณ์แบบนั้นเนี่ยนะฮะบอกว่ากทมไม่ได้มีส่วนร่วมเข้าไปปรับปรุงพื้นที่สาธารณะ พื้นที่ตรงนั้นยังเป็นที่ดินเอกชนอยู่มีการจ่ายภาษีที่ดินอย่างต่อเนื่องตามกฎหมายที่ผ่านมาสรุปภาษาชาวบ้านคือที่ดินเนี่ยยังเป็นของชูวิทย์ถามว่าก่อนที่คุณชัชชาติจะให้สัมภาษณ์สื่อแบบนั้นน่ะเอ๊ะคุณชัชชาติเนี่ยได้ปรึกษานิติกรกทมหรือฝ่ายกฎหมายหรือยังทำไมจึงให้สัมภาษณ์แบบนั้น นี่สอนมวยคุณชัชชาตินะฮะ สอนมวยคุณชัชชาติคุณชัชชาติรู้ไหม ว่าถ้าเกิดเขาไปยกที่ให้เป็นสาธารณะจะเอากลับมาเป็นที่ของตัวเองเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้ แล้วอาจารย์ณัฐวุฒิก็ยัง บอกว่า อยากจะให้คุณศรีสุวรรณเนี่ย การที่คุณศรีสุวรรณไปร้องขอให้กทมตรวจสอบมันไม่เป็นประโยชน์ มันไม่สามารถยับยั้งการก่อสร้างได้เพราะการที่คุณชูวิทย์อุทิศที่ดินให้สาธารณสมบัติของแผ่นดินในชั้นศาลฎีกาในคดีอาญาศาลไม่อาจบังคับให้นายชูวิทย์ผู้อุทิศไปจดทะเบียนโอนได้มีแนวคำพิพากษาศาลฎีกาที่นี้นะครับระบุเอาไว้อยู่ หากนายศรีสุวรรณจะทำเพื่อสังคมจริงๆเพื่อไม่ให้บุคคลอื่นมองว่าเป็นนักร้องบ้างหิวแสงบ้างไปจับผิดชัชชาติบ้างนะครับแนะนำว่าคุณเนี่ยควรจะไปยื่นฟ้องคดีแพ่งขอให้ที่ดินแปลงนั้นตกเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินและไต่สวนฉุกเฉินขอคุ้มครองชั่วคราวห้ามดำเนินการก่อสร้างอาคารในที่ดินตรงนั้น แนะนำคุณศรีสุวรรณนะฮะ
ฟ้องเองเลย
ไปฟ้องแพ่ง และขอไต่สวนฉุกเฉินคุ้มครองชั่วคราวห้ามใครไปทำอะไรตรงนั้น รอศาลตัดสิน
เขากำลังก่อสร้างรถเครนกำลังต้องหยุดก่อน
ใช่ต้องหยุด ต้องหยุด
คุ้มครองชั่วคราวศาลตัดสินก่อน
นะฮะ นี่
โอ้เล่นหนักเลยนะอาจารย์ชี้ช่องเลยครับอาจารย์นัท คุณชูวิทย์ก็พูดในมิติเดียวก็ได้ไม่เห็นเป็นไรได้
ใช่ไหมคุณชูวิทย์พูดเนี่ยฟังเผินๆเอ๊ะหลายคนก็เห็นด้วยใช่สิ
ก็ที่ของเขาเขาก็ให้ใช้มา12 ปีแล้ว
ใช่ ไม่ได้ใช้ตลอดไป เอ้ยคุณอย่าไปคิดว่าโอ้โหคนเรา เป็นคนมีที่และคนมีที่เท่านั้นเหรอที่จะได้รับการเห็นใจจากศาลโดยเอายกที่ให้สาธารณประโยชน์อย่างนี้คนที่เป็นเศรษฐีที่ดินก็ได้เปรียบสิใช่ไหมฮะ ฟังเผินๆก็น่าจะใช่ถูกไหม
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store